สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องยุ้ย ยูทูป ก็ได้นำเอาสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ยุ้ยขอเสนอในหัวข้อเรื่อง มะเฟือง มะเฟืองเป็นผลไม้ที่นิยมมากในแถบเอเชียตะวันออก รวมถึงบ้านของเรานะครับ ผลไม้ชนิดนี้มีลักษณะเป็นทรงกระสวย เมื่อหั่นเป็นแนวขวางจะเป็นรูปเหมือนดาวห้าแฉก สีผลเป็นสีเขียว เมื่อสุกจะเป็นสีเหลือง ส่วนเรื่องรสชาติจะออกเปรี้ยวแบบเฝื่อนๆ โดยมีรสชาติเปรี้ยวและหวาน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์ โดยผล มะเฟืองสุกนั้นประกอบไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุอยู่หลายชนิด สำหรับผู้ที่รับประทานยาลดไขมัน ยาคลายความเครียด อยู่ไม่ควร รับประทานมะเฟือง เนื่องจากมะเฟืองมีฤทธิ์ไปต่อต้านการทำงานของตัวยา และผู้ป่วยที่โรคไตหรือกำลังจะฟอกไตก็ไม่ควรรับประทานมะเฟืองนะครับ เพราะมะเฟืองมีกรดออกซาลิก สูงซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการข้างเคียงหรือทำให้อาการทรุดหนักเพิ่มมากขึ้นนะครับ พิษของมะเฟือง เนื่องจากมะเฟืองมีกรดออกซาลิก ในปริมาณที่สูง การได้รับสารนี้เข้าไปในร่างกายในปริมาณมาก สามารถเพิ่มโอกาสเป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะได้ เนื่องจากสารนี้จะไปจับตัวกับแคลเซียมและตกเป็นผลึก นิ่วในไต เมื่อผลึกนิ่วจำนวนมากเกิดการตกตะกอนจะทำให้เกิดการอุดตันในเนื้อไตและท่อไต ทำให้ไตวายเฉียบพลันได้ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับภาวะการขาดน้ำในร่างกายของเราด้วย และการเกิดภาวะไตวายไม่ได้เป็นกันทุกราย แต่ก็มีหลายรายว่ามีผู้ป่วยที่ดื่มน้ำมะเฟืองหลังจากทำงานหนักและสูญเสียเหงื่อในปริมาณมาก จะยิ่งมีโอกาสเกิดโรคได้มากขึ้น โดยมีงานวิจัยเกี่ยวกับมะเฟืองอธิบายว่ามะเฟืองเปรี้ยวนั้นมีโอกาสก่อให้เกิดโรคดังกล่าวได้มากกว่ามะเฟืองที่มีชนิดหวาน เนื่องจากมีกรดออกซาลิก ที่มากกว่าเท่านั้นเอง ครับ เรามาฟังประโยชน์ของมะเฟืองกันเลยนะครับ 1. ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง 2. ช่วยในการขับพิษและพยาธิในร่างกายเมื่อนำดอกมะเฟืองมาต้มเป็นน้ำดื่ม 3. มีคุณสมบัติในการช่วยผ่อนคลายความเครียดบรรเทาอาการฟุ้งซ่าน 4. มะเฟืองมีฤทธิ์ในการกล่อมประสาท ช่วยให้นอนหลับได้สบายขึ้น 5. มะเฟืองมีส่วนช่วยควบคุมการเต้นของหัวใจเป็นไปอย่างปกติสม่ำเสมอ 6. ป้องกันการเกิดโรคเลือดออกตามไรฟัน 7. ยาแก้ร้อนในช่วยดับกระหาย 8. ช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายถอนพิษไข้ 9. เป็นยาขับเสมหะ ช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจาง 11. ช่วยบรรเทาอาการนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ 12. ช่วยรักษาอาการท้องร่วงเมื่อนำส่วนรากมะเฟืองมาต้มเป็นน้ำดื่ม 13. มะเฟืองมีส่วนช่วยลดความอ้วน หรือช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด 14. น้ำคั้นจากมะเฟืองช่วยขจัด รังแคบนหนังศีรษะได้ 15. น้ำคั้นจากมะเฟืองสามารถช่วยลบรอยเปื้อนบนเสื้อผ้าและของใช้ต่างๆได้ 16. ใช้กินแก้ไข้ ขับฤดู ขับปัสสาวะ ด้วยการนำใบมะเฟืองมาต้มผสมกับน้ำ 17. ช่วยรักษาอาการ ตุ่มคันตามลำตัวด้วยการนำใบมาต้ม กับน้ำอาบ 18. ช่วยแก้ผดผื่นคันด้วยการนำใบสด ของมะเฟืองมาตำและนำมาพอก 19. ช่วยรักษากลากเกลื้อนด้วยการนำใบสดมะเฟือง มาตำแล้วนำมาพอก 20. ช่วยลดอาการอักเสบช้ำบวมด้วยการนำใบสดของมะเฟืองมาตำแล้วนำมาพอก 21. ช่วยรักษาตุ่มอีสุกอีใสตามร่างกายด้วยการนำใบสดของมะเฟืองมาตำแล้วนำมาพอก 22. ช่วยดับพิษร้อนในร่างกายเมื่อนำส่วนของรากมะเฟือง มาต้มเป็นน้ำดื่ม 23. ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะเมื่อนำส่วนรากมะเฟืองมาต้มเป็นน้ำดื่ม 24. ช่วยบรรเทาอาการปวดข้อต่างๆ ตามร่างกายเมื่อนำส่วนรากมะเฟืองมาต้มเป็นน้ำดื่ม 25. ช่วยบรรเทาอาการปวดแสบในกระเพาะอาหารเมื่อนำส่วนรากมะเฟืองมาต้มเป็นน้ำดื่ม 26. มะเฟืองใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางที่ช่วยในการรักษาสิว ฝ้า บำรุงผิวพรรณ ครับ ประโยชน์ของมะเฟืองก็จบไปนะครับ แต่มีคำเตือนอยู่นิดหน่อยนะครับ ผู้ที่สุขภาพเป็นปกติรับประทานมะเฟืองได้ แต่อย่ารับประทานบ่อย เน้นรับประทานมะเฟืองหวาน ผู้ที่เป็นหรือมีความเสี่ยงต่อโรคไตห้ามรับประทานเป็นเด็ดขาด ครับ ประโยชน์ของมะเฟืองก็จบไปนะครับ และคำเตือนอยู่นิดหน่อย ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ